ข่าวถัดไปนะคะ ในวันนี้มีการก่อจลาจลขึ้นในเวลา สิบนาฬิกา เหล่าทหารได้เข้าไปช่วยระงับเหตุได้ทันเวลา จึงทำให้มีการสูญเสียเพียงเล็กน้อย หนึ่งในนั้นคือนายทหารคังแดซอง ผู้เข้าไปช่วยเหลือเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายด้วยความกล้าหาญ ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวและขอบคุณในการเสียสละครั้งนี้ เป็นข่าวที่น่าเศร้าจริงๆเลยนะคะ งั้นเราไปฟังข่าวถัดไปกันเลยดีกว่า ไหนที่คุณพ่อบอกว่าจะไปกินเลี้ยงกัน ถ้าหนูมีโอกาสได้เข้ากรมล่ะคะ ทำไมคุณพ่อถึงทิ้งหนูไว้คนเดียวแบบนี้ล่ะคะ พ่อคะ ถ้าหนูสอบเข้ากรมได้เมื่อไหร่ เราไปกินเลี้ยงฉลองกันไหมคะ เดี๋ยวหนูเป็นคนออกเงินเอง
ให้คุณคังทำงานนี้สิ ยังไงเธอก็คงทำสำเร็จอยู่แล้วคุณจะทำสำเร็จนะคุณ
หวังว่า
คุณคังนี่สุด
คัง
ยายคังอะไรนั่นได้แต่งานเด่นๆ
ยอดจังเลยนะคะ ทั้งสวยทั้งเก่ง
เก่งตายแหละ
คุณอ่านมานานมากแล้วนะคะคุณคัง สรุปจะเอายังไงคะ จะทำหรือไม่ทำ